ปูปูเซ
ปู่เซ
ยายมีตาจัน
ยายมีตาจันเด้อสามพระองค์ปู่เจ้าค่ะ
ให้ สามพระองค์เพิ่นให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่ๆเด้อเพิ่นมาจากไกล
ขอโศกขอหมานให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อให้ลูกได้ลูกได้โศกได้หมานเอากองยาวเด้อ
เอากองยาวครับ เอากองยาวมาให้เพิ่นเด้อ
กองยาวมาเลย
อืม
สมัครกองยาว
จ้ากองยาว
กับพาสลงดี
ครับ
คาสลงเพิ่นเพิ่นเพิ่นคือเพิ่นใส่ของแบบใดบอกเลย
ใส่โบราณเพิ่นใส่แบบโบราณโบราณ
ใส่แบบโบราณ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เออตาเซ
ตาเซ
ยายมีตาจัน
ยายมีตาจัน
เออให้
ลูกมาจากมุกดาหาร
ครับ
ลูกมาขอโศกขอลาบกับปู่
ครับ
ค่ะทูบเล่มใดค่ะสิมีโชคมีลาภค่ะสิลูก
ให้ออกอัน
ให้ออกในลูกทูบให้
ขอให้ออก ครับ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละ
ให้ขอมันมันเฮงเฮงๆถ้าลูกได้แล้ว
ครับ อืม
ลูกก็สิมากราบมาไหว้ปู่
สาธุ
ถ้ามียายจันตาเซ
ตาเซ สาธุสาธุ
ลูกสิเอาหัวหมูสองหัวมาไหว้
สาธุสาธุ
แล้วก็มีผลไม้เก้าอย่าง
สาธุสาธุ
เขามาขอเด้ถ้าให้ลูกได้
อืมสาธุสาธุ
สาธุ สาธ
เอาเทลุงนี่เลย เทลงนี่เลยสิหยิบอันหนึ่งเด้อเอา
เด้ออะ
เอาเด้อเนี่ยเอาเออเลือกเอาเลย
ปิ้ง
เที่ยง เอาตัวนั้นเลยบ่
จ้า
อ่า ไปจุดเบิ่งเด้อขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อตาเซจะมีตาจันเด้อ มาจากมุกดาหาร สองเจ็ดอ๋อสองเจ็ด
โอ้ย
อ่า
รูปคอยเบิ่งก็สิถ่ายเลยทูบ
นี่ล่ะสองเจ็ดนี่ล่ะ
ยายมักสองเจ็ดบ่ อ๋อ ครับ
สองเจ็ดเลขงาม เลขงาม
นี่กมสองเจ็ดเต็มเต็มงวดนี้
มาจากมุกดาหารเลยเนาะ โอ้ มุกดาหารไกลเติบเลยนี่ ออกมาแต่เช้าคุณบ่ครับ
บ่ค่ะมาบางสิบโมง
สิบโมงถึงมาฮอด โอ้รางวัลรางวัลใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆมันสิไปทางพุ่นบ่นี่ไปทางมุกดาหารบ่นี่
โอ้ยคนพยาขาวมา
งวดนี่มันกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็สิตกมุกดาหารเลยตินี่
ลูกน่ะเบังคลิปปูคู่มือเด้อปูเด้อมาซอยมาสู้ให้ลูกหลานวิทย์หนีวิสินให้ร่ำให้รวย
ว่า สาธุ
ลูกจะได้มากราบปูเด้
สาธุ
อ
สาธุ
เด้อปู่เสยาย
เจ้ากล้วยหวีใหญ่ๆมาสวายป
ยายมีตาจัน
ู
สาธุ นี่นี่เลย นี่ละ
กล้วยไม่ได้เมืองเหนือเลยค่ะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ละกล้วยกับบักใหญ่เลย ทูบบัวหลวง ทูบบัวหลวงเด้อนี่
อาพาเบาเด้อบัดนี้
สาธุสาธุ เอาเลยยาย
สาธุ สาธุ
เออ ลูกหลานมาแต่
ลูกหลานมาจากมุกดาหาร
ครับ มาไหว้ตาเซ
มาไหว้ตา ตาเซ
ยายมี
ยายมีตาจัน
ตาจัน ครับขอให้ผู้ขาได้รับโชครับลาภใหญ่ๆ
ขอให้ผู้ขารับศพรับลาบใหญ่ๆ
อ่าได้รางวัลที่หนึ่งเลย
ในวันที่หนึ่ง
ลูกหลานสิเอาหยังมาให้เพิ่นเนาะ
ลูกหลานก็จะเอาหัวหมูสองหัว
ครับ
ผลไม้เก้าอย่าง
ครับ
แล้วก็ น้ำแดง
ครับ
น้ำขาว
ครับ
แล้วก็น้ำน้ำอะไรเขาเรียกน้ำทิพย์เหรอ
ครับน้ำพริกลาบก้อย
น้ำจันทร์เหรอน้ำจันทร์
ลาบก้อย
ลาบก้อยน้ำจันทร์
ครับ
เอ
เรามากินเรามากิน
อ ลูกก็สิได้มากราบมาไหว้บ่ได้ไกลดอกมุกดาหารผู้เอ้ยขับรถแป๊บเดียวก็ฮอด
อืมออกมามื้อเช้าบ่จักโมงอยู่เนาะสี่โมงมาฮอดนี่ก็บ่
จ้ามาด้วยหัวใจนะปู่เด้อ
สาธุสาธุขอให้โชคให้มาน
สาธุสาธุให้ปู่
มื้อนี้เอาหยังมาเซ่นไหว้เพิ่นแหน่น้อมื้อนี้
มื้อนี้มีผลมีส้ม
มีส้ม
มีส้ม มีกล้วย
ครับ
ออมหวายข้าวเหนียว
อ๋อ
แล้วก็น้ำแดงน้ำขาว
ครับ ครับ
ก็มีธูป
สาธุสาธุ
มากราบไหว้ปู่ขอให้ลูกให้ปู่ซอยสู้ลูกหลานเด้อให้
ให้เอาเสเอาเหล็กออกให้ถูกนี่แหละเนาะ
เอาเลขนี้ถูกเนี่ยละปู่
เออ
สาธุสาธ
สาธุ
ุ
สาธุอะ
ธูปเล่มนี้ให้เป็นเงินเป็นทอง
สาธุ
ลังไหลเทมา
สาธุ อะ ให้เพิ่นได้ดังคำมุ่งมา่ปรารถนาเด้อปู่เด้อ ปู่เซยายมีตาจันเพิ่นคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
ลูกก็บ่เคยเห็นดอกเห็นแต่ในคลิป
ครับคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง
เพิ่นก็นี่เจ้าตลอดเด้อเจ้าเด้อ
เออเบิ่งผมตลอด
สาธุเมตตาลูกหลานเนี่ยเด้อ
สาธุ สาธุ
ตาเอ้ยตาจันตาเซยายนี่
ตาจันก็มีนะ
อู้
พูนตาจันอยู่ฟังพุ่นครับ
บ้านเลขที่สามสิบห้าทับเจ็ดสิบห้า
ครับมักตัวนั้นเลย สาธุ สาธุ
อ๋อมันได้โซ่ได้ลาบ
ใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลย
มาหายเลย
สามพงกับสามชุดเลย
สาธุ
เด้อ
สาธุ สาธุปู่เจ้าค่ะ
เดินทางมาจาก
สื่อสร้างมา
มุกดาหาร
อ่าอิหยังก่อมุกดาหารเบิ่งนี่กล้วยกล้วยใหญ่แห้งยังวะ
ฮะ
ผมบ่เคยเห็นกล้วยใหญ่ซ้ำนี่
เพิ่นได้เพิ่นเพิ่น
เออ
เพิ่นก็ได้ของใหญ่มาเถอะ
จังว่า
เอาองค์ครับเอาองค์เตี่ย
เอาโอ่ง
เอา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 องค์เอาองค์
เออขอโอ่งเลย
ขอองค์ก่อนเอา อ๋อพี่น้องเพิ่นเอาของใหญ่มาโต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 
ไหว้ถวายของใหญ่ก็สิได้ของใหญ่แหล้วเนาะ
ครับ มาตั้งแต่ละครับนี่
มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารอ๋อนครมานครนครพนม
ค่ะ มาครั้งแรกค่ะยัง
มาครั้งแรกมาจากมุกดาหาร
จ้า
ครับ
ครับ ติดฟังเล้าวต้นเห็นบ่
แมน
ติดน้ำโค้งเลยล่ะค่ะ
ติดน้ำโขงเลย
ติดแม่น้ำโขงเนาะฟังเล้าวเนาะมุกดาหาร
สาธุสาธุ
ครับเพิ่นเอาของใหญ่มาให้ตาเสนะครับ คนเราจะได้ของใหญ่เอาจับปิงปองบ่ครับ
อ้าวปิงป้องกับแปด
เอาตัวไหนครับหมุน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 ครับแปดเนี่ย
แปดนี่ก็แปด เลขทูบก็แปด
เอาสองเอาสอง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 เอาอีกตัวหนึงครับ อีกตัวหนึง
แปดสอง
เอาอธิษฐานแล้วครับตัวใดอยากได้ตัวใดครับบอกมาก่อน
อีหยังอะ
มันหยังเนี่ย
สอง
แปดสองสอง
สองแปดสอง
เอาเลขทูบเราตัวไหนเนี่ย
แปดสองสองเลขทูบกับแปด
เบิ้ลเด้องวดนี้
เลขทูบแปด
เกิดเกิดมาอีกสองเฮ็ดจะไดนี่
สองแปดสองโอ้ย
ฮะ
เจ้าสิบกระโดดย่องติ
เราก็จะเต้นดงหมดแล้วโอ้ได้ยังไม่แล้วนี่ต้มไก่วะ
เต้นโดง นี่
อย่าพึ่งยานของไงเด้อ
ต้มไก่ครับ
อืม ต้มไก่
เอ๊ะโซลีกันลอยโซลก็ยา
เพิ่นเอากล้วย เพิ่นเอากล้วยยังไงกล้วยหอมเอิ้นกล้วยตุลานเอากล้วย
เอออีหยังทั้งคุณ
เอิ้นตัวไหนนั่นน่ะ
เอาศูนย์สองเทื่อแล้ว
เอาศูนย์สองเถื่อ
จะมาศูนย์คักแท้เจ้า
ซื้อร้อยสี่สิบ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปดแปด
ก็
รุ่นรุ่นตัวที่
ตัวเล็กไงกัน
พี่เขามานับกล้วยเราเปียงหึ
หึ
นับกล้วยเราเปียง
กล้วยจักหวีบ่
กล้วยหวีหนึ่ง
เออกล้วยกล้วยหวีหนึ่งจักหน่วย
จักหน่วย เออนับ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 
เอานับเบิ้ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สามสี่
สี่ห้า
ห้าหกเจ็ด
หก เจ็ดแปด
แปด
เก้าสิบ
เก้า สิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่
สี่
สิบห้า
สิบห้าสิบหก
สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เฮ้ย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบเจ็ดเอาดิสมสมจักหน่วยสมจักหน่วย
สม
สมสม
เอาสมจักหน่วยหนึ่ง
อืมหนึ่งสองสาม
สอง สาม
สี่
สี่
ห้าหก
ห้า หก
เจ็ดแปด
แปด
เก้าสิบสิบเอ็ดเอา
เก้าสิบสิบเอ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดตัวหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ด
อืม หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน เออ
อันนี้สิบเอ็ดแม่นบ่
รุ่น อันนี้สิบเอ็ดอันนี้สิบเจ็ด
โอ้ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลยหัวนี่เนาะสวยเลยว่ะ
โอ้ยหนึ่ง
นับเราด้วยนะนับชิม
มีหนึ่งด้วย
มีหนึ่งครับผมว่า
เดี๋ยวผมมาลุ้นเลขถูกก่อนนี่
นึกถูกแล้วดิ
มันสิเป็นแปดแปดซะหรือเปล่านี่
สองหก
คนบ่เคยมาปูมันสิให้เลยเนาะ
โอ
อ๋อเพิ่น้
มาได้ละครับคน
เพิ่นบ่เคยมาเนาะเพิ่นจะให้แล้วแหล้ว
คนบ่เคยมา คนมาเทื่อแรกนี่แหล้ว
แม่ตัวแรกขายมาเลยแหละแล้วมันกินก่อนกินหลังแล้วตั้งแต่เนาะมันบ่เหล่าขาวซื้อลงมา
ข่อยจังรอลุ้นเอาเลขน้ำเจ้าอยู่นี่
ลาบลาบเนื้อบ่เพิ่นว่า
แมนกับก้อยก้อยงัวก้อยงัว
โอเค
ใส่ของของผมยังของของผมแซ่บๆใส่ลงไป
ลูกมีโชคมีหมานเด้อ
โอ้ย
เจ้าค่ะ
โอ้ยสุดๆเจ็ดเลยว่ะ
อาจัน
แมนสามใบสามใบ
สาธุเด้อปู่เด้อเดี๋ยวรอลุ้นเลขตัวที่สองก่อน
รถรถรถน้ำบนก็น่าวะ
มาจากมุกดาหาร
คือแปดคือแปดค่ะว่าหุ่นคล้ายๆคือคือตัวเดียวคือ
โอ้อันอันดับแรกแปดเลยเลย
แปดแปดตัวนั้นน่ะ
ตัวที่สองก็คือว่ามันแปดอยู่บ่
มันมันอาจจะแปดอีกที
มันสิแปดอีกคือ
มันอาจจะแปดอีกบ่
แปด
แปดครับ
ฮะ
แต่กันสามตัวด้วยกัน
แปดดีกว่า
ครับผมหลุนตัวที่สาม
ตัวที่สามโอ้นะครับ มีบริการด้วยนะครับนี่
บริการหน้าเรียครับหน้าไม่เรียครับ บริการหน้ากรมครับ
กลางมุ้งให้พร้อม
หน้าเขียว
ทีมเสือเหลือง ทีมเสือเหลือง
บริการ
ชุดเหลือง ทีมชุดเหลือง
มาขอโชค
หาอยู่นั่นน่ะเพราะพอได้ใส่สีเหลือ
มีบริการกลางมุ้งให้พร้อม
แปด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 มาแล้วแปดแปด
ฮะ
แม่นี่ดีเหรอป๋าแปดแปดเออนั่นน่ะแปดแปดยังซื้อเอาด้วยนะ
เพิ่นเดินทางมาจากมุกดาหาร
มันจะเริ่มแตกแล้วนะ
กล้วยหนึ่งหวี
จะเริ่มแตกทั้งกลางแล้ว
แม่น
อืม
มีอยู่สิบเจ็ดลูก
กล้วยกล้วยสิบเจ็ดสมสิบเอ็ด
สมสิบเอ็ดหน่วยครับว่ะ
ครับสมสิบเอ็ดกล้วยสิบเจ็ดครับกล้วยสิบเจ็ด
กล้วยจะไหนวีหนึ่งจะไหนไม่หลายลูกเลย
โอ้โหหลายวันลอยลอยลอยสี่สิบบาทพุ่นเนาะ
ตั้งแต่ปลายสิเลย
โอ้โห
ปลายอำเภอปลาย
อำเภอไปแล้วที่ไม่บ่
ไปต่างหาก
ลูกชายเราไปเที่ยวเราซื้อมา
ปาดหน่วยใหญ่เนาะ
ส่ง เชลีมา
ครับผม
มาจากเชียงใหม่พุ่นบ่
เชียงใหม่อำเภอปลาย
อำเภอปลายนี่
สูงสูง
กล้วยเดินทางกล้วยนี่เดินทางมาจากยอดดอยพุ่นตัวนี่
กล้วยเดินทางมาจากอำเภอปายนะครับ
ยอดดอยเลยโอ้
ไป
ได้กระดูกไก่
ไกลครับ
สาธุสาธุอืมไผมาบนบ้านศาลเก่ามาไหว้ตาเซตาจันก็ให้ถือหวยรวยเบอร์กันสุกคนเด้อเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
แตกในจะโชค
เด้อตาจันเด้อให้เพิ่นได้สุกคนสุกคน
โอ้ยมีสองตัวอีกตัว
ให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่
นี่ยังอีกตัวหนึง
ไปนาย
ๆสุหมองสุบอนเพราะว่านี่ก็เพิ่นมาจากอ่ามุกดาหาร
สิบ่เป็นเก่าบ่บ่เป็นเก่า
แตกเครื่องแล้วมาเท่านี้เห็นละแปดแปดแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งตัวตั้งใต้
แตกกันโศกสิแตกแล้วเนี่ย
แจ็คพอตสิแตกแล้ว
พอสิแตก
แจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งแตกปุ๊บแตกปุ๊บ
หัวหัว
อันรุ่น
ไข่กับตัว
รุ่นรุ่นรุ่น
หัวไข่กับตัวตัวเทิงเลยนะบ่เก้ากับแปด
รุ่น
ออกแล้วมึงโทรศัพท์เบิ่งแน่
เอาเอา
วันอังคารและวันไผ่อีกเลยจ้ะ
จะว่าแปดหยังเจ้าคิดว่าแปดศูนย์บ่
แมน
ตอนเป็นเลขสองนะ
แปดหยังน้อ
ศูนย์ศูนย์ไงศูนย์
รางวัลที่หนึ่งตกมุกดาหาร เลขที่ออกแปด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 หยังน้อนี่น้อบ่เก่ากับศูนย์ละเอ้า
เก้ากับศูนย์สองตัวนี่หัวใหญ่
ศูนย์แท้ๆแล้วว่ะ
ๆเป็นไปได้ทุกอย่าง
ศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อมุกดาหารอะขอให้เพิ่นถือได้รางวัลใหญ่ๆหาเบิ่งแปดแปดศูนย์
คุณยายตรง
สาธุ สาธุ
แปดแปดศูนย์เลย
แปดแปดศูนย์โอ้นี่เพิ่นหยิบมาให้แล้วเด้อแปดแปดศูนย์นี่แปดแปดศูนย์สิบแปดล้านสิบแปดล้านแปดแปดศูนย์
ฮะตัวไหน
นี่แปดแปด
อ๋อทูบก็จะแตกนะครับแปดแปดศูนย์นี่ครับสิบแปดล้านสิบแปดล้านมาแล้วครับ โอ้ย
แปดแปดศูนย์
ทุบจะแตกทุบจะแตกทุบจะแตกแล้ว
หนึ่งสี่ศูนย์กล้วยกล้วยหนึ่งสี่ศูนย์
ป่วยหนึ่งสี่ศูนย์
เออ
ราคาตีราคาหนึ่งสี่ศูนย์
บอเลขเลขนั่นละเลข
เออ
อ๋อ
เลข
โอ้ยทูบแตกทูบแตกทูบแตกทูบ
ทุบ ทุบแตกสิบ
ออกแมนแมนทูบมันแตก
บ่
แมนจ้ากัน
ทูบแตกทูบแตก
มันหวานอุ้ย
เอ้อ
อุ้ยแม่อุ้ยขนลุกเลย
ขนลุกเลย
มันออกอีหลีมันออกอีหลีถูกมันแตกเครื่องนี่
ว่า
อันถูกตาเครื่องนี่ออกอีหลีถูกตาเครื่องมันออก
ถ้าทูบท่าเครื่องออกแท้
แตกเครื่องแล้วนั่นมันแตกเองมันแมนออกออกแท้
มาที่แรกนะครับ
เออ
อ่า
แมนจ้า
มาที่แต่จันเนี่ย
ถ้าถ้าลูกหลานถูกยาลูกหลานจะเอาไอ้
เอาสิบแปด
กองยาว
กองยาวเต็ม
ลูกหลานเจ้ากล้องย่ามาให้
กองยาว
สาธุ สาธุ
เอ้ย
ตามหามาเลยเด้อมาให้เรา
อ่าเราเรียกกองยาวมาเลย
แปดล้านสิบแปดล้านนะครับ เดินทางมาจาก
จ้า
คนมาไกลครับคนมาไกลคนมาไกลคนมาไกล มาไกลมาไกลครับมาไกลแปดแปดศูนย์นะครับทูบแตก
ออก
ครับได้โอ้กำมือเลยครับ
เลขทูบแตก เลขทูบแตกแล้ว
ครับ
เออเขาเบิ่งหยังกันเนี่ย โอ้ เขาดูอะไรกันนี่เยอะแยะเลย
เหมาเลยครับผมแปดแปดศูนย์
ฮะ โอ้ เขาดูอะไรกันเยอะแยะเลย
ต้องมาจากบาทนะวันนี้
โอ้
ของหนูห้าร้อยของหนูห้าร้อย
แปดแปดศูนย์นะครับ
อันนี้ก็หาอันนี้ก็หาร้อยเป็นพันหนึ่งวะนี่เดี๋ยวหยุด อันนี้ก็ห้าร้อย
ของหนูก็ห้าร้อย
หืม
เลขบัญชีไปค่ะ เอาเอาพี่พี่พี่บอกมาเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
สามอะไร
กันทั้งนี้เดี๋ยวให้เบิ่งแน่ให้เบิ่งแน่ใส่เบิ่ง
มันบ่บัดนี่เจ็ดร้อยห้าสิบ
เขา อีหยังเนี่ยโอ้
เจ็ดร้อยที่จะกระจายพันหนึ่ง
แปดศูนย์ครับแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์แปดแปดศูนย์
มันนี่ศูนย์แปดแปดเอาบ่แม่
ไอ้นั่นหกร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบครับผม
สามร้อยยี่สิบ
แปดแปดศูนย์สาธุ
ครับผมเด้อป
เหยียบให้ลูกให้หลานูเด้อ
มันมันเฮงเฮงๆเด้อ
ปู นี่ให้เพิ่นแห้งๆเด้อเพิ่นจับมาแล้วนี่ ปูปูเซ่
ปู่เซ
ยายมีตาจัน
ยายมีตาจันเด้อสามพระองค์ปู่เจ้าค่ะ
ให้ สามพระองค์เพิ่นให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่ๆเด้อเพิ่นมาจากไกล
ขอโศกขอหมานให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อให้ลูกได้ลูกได้โศกได้มันเอากองเงาเด้อ
เอากองยาวครับเอากอง
กองยาวโอ้ให้เอาให้
กองยาวมาเลย
ยาวมาให้เพิ่นเด้อ อืม
เอาสมัครกองยาว
จ้ากองยาว
กับพาสลงดี
ครับ
คาสลงเพิ่นเพิ่นเพิ่นคือเพิ่นใส่ของแบบใดบอกเลย
ใส่โบราณเพิ่นใส่แบบโบราณโบราณ
ใส่แบบโบราณเนาะ
ครับปลาสโลง
ผ้าไหมเนาะ
ผ้าไหมครับอ่ะปูเอ้ย ปูซิ
สาธุ
ปูเซตาจันยายมีเพิ่นมาจากมุกดาหาร
มุกดาหารบอก
เพิ่นมาจากใกล้เพิ่นมาจากใกล้
ค่ะ
ขอให้เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่ง
ครั้งแรกเด้อปูเด้อเพิ่งมาเนี่ย
ให้เพิ่นถือให้เพิ่น
เห็นแต่ในหลักกิโลก็ได้จือทางมา
เอ่อครับ
หอดกึกเลย
หอดเลยมาหอดแล้ว มาหอดแล้วมาห
จ้า
รถเลยบอกครับ
อดแล้ว
มาตามตามเมาเป้าหมายเลย
สาธุสาธุ
สาธุเด้
แต่ว่ามัน
ส
อ
มา
าธุ
พอเลยครับแล่นสากไปสากมาก็ซื้อยังครับ
บอก
สาธุอ่ะ
อันนี้ได้ตั้งใจแล้วก็ต้องมานะ
อืมสาธุสาธุขอให้เพิ่นได้อีหลีครับสาธุปูอ่ะไปปูแล้วรับหูแล้ว
แต่ก่อนเป็นลูกเป็นหลานปู่กับพระจักแล้วที่อยากมานี่แหละ
ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ